เรามาดูดวงคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภวันนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดินทางไปไหนต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ หลายๆคนกำลังคิดจะต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านนะคะ หรือระวังบ้านมีปัญหาหลังคารั่วนะคะ หลังคามีปัญหานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังคิดจะซ่อมแซมต่อเติม ระวังมีปัญหาทะเลาะนะคะ หรือมีปากมีเสียงกับคนในบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนกำลังคิดเรื่องเงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการทำงานนะคะ มีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามานะคะ มีโอกาสได้เงินพิเศษเงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นหรือเงินพิเศษเข้ามา ช่วงนี้อย่าทานเยอะระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ จะทานของอร่อยเยอะจนเกินไป จนน้ำหนักขึ้นนะคะ คุณระวังมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คุณมีโอกาสได้ไปพบหมอพบพยาบาลด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายบ้านย้ายงานนะคะ ในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ในตำแหน่งของบ้านอาจจะต้องอดทนกับปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ระวังมีปากมีเสียงหรือทะเลาะกับคนในบ้านระวังเรื่องคำพูดกันด้วยนะคะ ระวังเรื่องคำพูด คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศเร็วๆนี้นะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะกำลังคิดอยากจะซื้อรถ กำลังคิดเรื่องรถนะคะ อยากจะซื้อรถ อยากได้เงินสักก้อน คุณรอเงินอยู่ คุณจะได้เงินเข้ามานะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามา ดวงการงานช่วงนี้หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่ๆกำลังรองานนะคะ ใครรองานจะได้งาน ใครจะหางานใหม่จะได้งานนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสใครที่ทำงานประจำอยู่ มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นนะคะ แต่คุณอาจจะต้องอดทนหน่อยระวังเรื่องคำพูดของคุณด้วยนะคะ ดวงการเงินนะคะ ดวงการเงินช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้รับเงินก้อน ใครรอเงินมีโอกาสได้เงิน คุณมีโอกาสได้เงินเข้ามาแบบฟุกๆ เงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นเงินพิเศษต่างๆนะคะ เข้ามา มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เข้ามาในช่วงนี้ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดช่วงนี้นะคะ คุณสนใจเรื่องการทำงานเรื่องการหาเงิน สนใจเรื่องความมั่นคงในชีวิตมากกว่านะคะ มีคนเข้ามาก็ยังไม่ใช่ยังไม่โดนยังไม่ถูกใจนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกับคนเก่าที่คุณเคยคบกันมาก่อนนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ ระวังมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องการเงินนะคะ ระวังทะเลาะกันเรื่องการเงิน อาจจะมีเรื่องทำให้งอนกันไม่พอใจกัน ทะเลาะกันนะคะ มีปากมีเสียงนะคะ แต่ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ ดวงโชคลาภของคุณช่วงนี้นะคะ โชคลาภของคุณจะได้มาจากเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีส้มนะคะ สีแดง สีส้ม แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 132 นะคะ 132 แล้วก็มี 8 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ